ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถสำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ลูกพ่อจ๋าพี่น้องคะ ล่าสุดค่ะ ใน EP ที่ผ่านมาค่ะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ได้โชว์ถึงศักยภาพของความเป็นผู้นำ พูดถึงน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้อง ถือว่าน้องเก่งขึ้นมาก ในฤดูกาลปีที่ 5 ที่สิฮอดนี่พี่น้องคะ ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถ ซึ่งเฮาสามารถเห็นได้เลยจากทุกบทบาทหรือว่าทุกไลฟ์ที่ได้ออกมาสู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เนาะค่ะ เป็นอีหยังที่แบบมากความสามารถเกินคาดเกินต้านอีหลีค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ซึ่ง 2-3 EP นะคะ ตั้งแต่พ่อจ๋าเพิ่นกลับมานี่ค่ะ เป็น EP ที่ 3 แล้ว จะย่างเข้า EP ที่ 4 แล้วพี่น้องคะ แต่ละ EP ที่ความสามารถของอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องเป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะบ่มีโมเมนต์น่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋าให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นค่ะ แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่อยู่กับย่าหนูนียิ่งน่ารักพี่น้อง แกล้งย่าเพิ่นพี่น้องค่ะ แล้วรวมไปทั้งพี่ๆ ศิลปินที่เข้ามาออดิชั่นใหม่หรือว่าเข้ามาเป็นทีมงานหมอลำเสียงวิหคค่ะ มีหลายคน มีหลายๆ คนค่ะพี่น้องคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในวงของเสียงวิหคแล้วนะคะ เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้งเพื่อนคุยสนุกสนานค่ะ เฮาไปเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารัก ซึ่งน้องอ๊ะอาย สกุณาพรบอกได้เลย ต่อไปนี่จะเป็นนางเอกหรือจะเป็นตลกก็บ่รู้พี่น้อง สามารถเฮ็ดให้เฮาได้เห็นถึงความสามารถหลากหลายอย่างของอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องคะ มีโมเมนต์ มีคาแรคเตอร์ มีการเว้าการคุยที่คิดเองทำเองชงเองขณะนั้น เฮ็ดให้เฮาได้เห็นถึงว่าเด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดาพี่น้อง ความคิดหัวคิดของน้อง คือมันมีไอเดียผุดขึ้น มีไอเดียผุดขึ้นในหัวของน้อง ซึ่งบางเทื่อผู้ใหญ่เฮาเองนะคะ ยังบ่คิดพ้อเลยว่าสิเล่นบทใด สิเล่นมุกใด ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ได้รับความสนุกสนานพี่น้อง แต่อ๊ะอาย สกุณาพรคิดขึ้นในขณะนั้น เฮ็ดเองคิดเองได้พี่น้องคะ ถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความคิด ความอ่าน หรือว่ามีไอเดีย มีอีหยังผุดขึ้นในสมอง ถือว่าเป็นเด็กอัจฉริยะอีหลีพี่น้อง สมแล้วค่ะที่เป็นลูกของบอสนกพงศกร เนื้อนาบุญเพิ่นอีหลีพี่น้องคะ แล้วคำที่ติดหูเฮาอยู่ตลอดค่ะ มุมมองของบอสนกพงศกร ที่เพิ่นเว้าถึงลูกสาวเพิ่นพี่น้อง เคยได้ไปเห็นอยู่ไลฟ์ไลฟ์หนึ่งค่ะ ที่พ่อจ๋าได้พูดถึงตัวน้องอ๊ะอายสกุณาพรหรือว่าลูกจ๋าของเพิ่นค่ะ พ่อจ๋าเพิ่นเว้าเลยว่า การที่เพิ่นรับอ๊ะอายสกุณาพรเข้ามา บ่ได้รับเข้ามาเพื่อเป็นศิลปินอย่างเดียว เพิ่นไปรับเข้ามาเป็นลูก เป็นลูกคือลูกอีหลีแหมค่ะพี่น้องเพิ่นว่า ค่ะ ซึ่งเป็นไลฟ์นั่นสามารถเข้าถึงความรู้สึกของพ่อจ๋าที่เพิ่นมีต่อน้องอ๊ะอายเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าคนที่จะมีโอกาสแบบน้องอายนี่ หายากอยู่เพิ่นว่า เพราะว่าเด็กน้อยในวัยนั้นบางคนก็จะบ่มีสิ่งที่น้องอายมีน่ะพี่น้อง บอสนกพงศกรเพิ่นเว้าในไลฟ์นั่นน่ะ สิละเอียดมากเลยพี่น้อง เกี่ยวกับตัวน้องอ๊ะอาย คือเพิ่นเห็นอีหยังในตัวน้องผุดขึ้นมากมายหลายอย่าง แต่ตอนที่นะคะ พ่อจ๋าพงศกรที่เพิ่นไปรับลูกเพิ่นมาน่ะพี่น้อง เพิ่นบ่คันเห็นความสามารถอีหยังมากมายเด้ บางคนก็สิบอกว่า แม่นแล้วเห็นความสามารถของน้องแล้วไปรับน้องมาจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง สังเกตได้จากวันแรกที่พ่อจ๋าพงศกรไปรับน้องอาย เพิ่นไปรับแค่ว่าได้ยินเสียงที่อัดไกด์เพลงมาส่ำนั้นเด้พี่น้อง แล้วเพิ่นก็บุกดันด้นดันป่าไป ไปรับเด็กคนนี้มา ซึ่งบ่รู้ว่าความสามารถสิมีมากมายขนาดนี้ แต่ด้วยเนื้อนาบุญด้วยบุญบารมีที่เพิ่นสะสมกันมาพี่น้องคะ ได้ให้เพิ่นได้ไปรับน้องอายมาเป็นลูก เพิ่นบอกตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นไปรับแล้วว่า ผมสิรับมาเป็นลูกบุญธรรมของผม เพิ่นบอกแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วทุกมื้อนี้ ความคิดความอ่านหรือความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะ มากขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ อีกบ่โดน ซึ่งเฮาแฟนคลับ FC สามารถเห็นได้ด้วยตาเลยพี่น้องว่า ความสามารถของน้องอาย ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่เป็นบุญ เป็นบุญระหว่างสองพ่อลูกเพิ่นน่ะพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นอีหลีพี่น้องคะว่า พ่อจ๋ากับน้องอายเป็นบุญที่ได้เกิดมาเป็นลูกเป็นพ่อลูกกันอีหลีพี่น้องคะ แล้วพ่อจ๋าเพิ่นบอกว่า น้องอ๊ะอายน่ะ เป็นคนที่มีความสามารถมากเพิ่นว่า แล้วก็มีหลายคนว่าเป็นหยังคือบ่ไปรับเด็กน้อยผู้นั้นมาเป็นลูกบุญธรรมแหน่ ไปรับเด็กน้อยผู้นี้มาเป็นลูกบุญธรรมอีกแหน่ ซึ่งก็มีความสามารถคือกันกับน้องอายเพิ่นว่า มีหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาถามเพิ่น เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ แล้วพ่อจ๋าเพิ่นบอกว่า มันบ่เป็นเรื่องสิเป็นไปแบบนั้นได้ง่ายเลยเพิ่นว่า มันมีหลายๆ อย่างผสมประสานกัน มีหลายๆ อย่างที่สิได้มาอยู่นำกันน่ะพี่น้อง ซึ่งฟังเพิ่นเว้าแล้ว โอ้โห พี่น้องคะ เป็นอีหยังที่เกินคาดอีหลี น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่มีพรแสวง แล้วก็มีพรสวรรค์เพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นเป็นเด็กขยันน่ะพี่น้อง อ๊ะอายเป็นเด็กขยัน คิดค้นคิดหา บ่อยู่นิ่งอะพี่น้อง ถ้าบ้านเฮานะคะ ถ้าเบิ่งแบบทั่วไปที่มองว่าอ๊ะอายน่ะเป็นเด็กธรรมดา ไม่ใช่ศิลปิน สิเอิ้นได้ว่าเป็นเด็กน้อยขี้ดื้ออะพี่น้อง ดื้อ คืออยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล่นตำหั้นตำนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ แต่นั่นแหละคือพรแสวงของเด็ก พี่น้องคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ตอนนี้ฤดูกาลปีที่ 5 ที่จะถึงค่ะพี่น้อง แสดงให้เฮาเห็นเลยว่าน้องอายความสามารถเพิ่มขึ้นมากมายหลายอย่างพี่น้อง แล้วโตขึ้นมากๆ จุดที่สำคัญที่สุดที่เฮาเห็นเด่นชัดขึ้นก็คือความออร่า หรือว่าความเติบโตของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้อง เป็นสาวขึ้นหลาย แล้วส่อแววสวยซะด้วย น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่ตาสวย โครงหน้าสวย แพรวธิดาอีกคนหนึ่งที่เป็นคนโครงหน้าสวย น้องอายก็เช่นกันพี่น้อง เพราะว่าคิ้วดก ตาดำ จมูก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพ่อจ๋าพาไปเกาหลีพี่น้อง ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สิ่งที่ยายสิทธิ์นำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังมื้อนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวของความสามารถของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ ที่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งมากความสามารถ จับตามองดีๆ พี่น้อง แฟนคลับ FC คนที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าความสามารถของน้องมากขึ้นน่ะพี่น้อง คือความสามารถมากขึ้นน่ะ ยิ่งโตยิ่งมากความสามารถ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์นำเรื่องราวของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ